สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้จะมาป้ายยาหนังสือสติกเกอร์ ABC สัตว์น้ำนะครับ นี่เลย น่ารักไหมน่ารักไหมนะครับ หนังสือสติกเกอร์นะครับ เขาก็จะมีสติกเกอร์ให้เราลอกได้นี่ครับลอกได้นะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับเขา die cut ไว้ให้เราลอกแล้วนะครับ แผนที่สำหรับติดหน้า 1-2 นะครับ เขาเขียนบอกไว้เลย เอาไปแปะหน้าไหนหน้าไหนนะครับ บอกหมดเลยนี่มาดูว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ ปลาการ์ตูนนะครับ วาฬสีน้ำเงินนะครับนี่ แล้วก็ส่วนเนื้อหานะครับ อันนี้เป็นส่วนสติกเกอร์ก่อน แล้วก็จะเป็นส่วนเนื้อหานะครับ นี่เลย แปะได้เลยครับ ในท้องทะเลกว้างใหญ่อาหารของพวกเขาก็คือปลาที่อยู่ในน้ำนี่แหละนะครับก็อยากแปะไหนก็แปะเลยครับเนี่ยเห็นไหม แล้วก็จะมีสติกเกอร์ด้านท้ายนะครับ พิกัดอยู่ด้านล่างนะครับ แปะไว้ให้แล้ว จัดไป